สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ในช่วงกลางปี 2021 ที่ผ่านมาทางค่ายดังอย่าง Yamaha ได้ทำการจดทะเบียนชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการจำนวนมากให้กับตระกูล YZR Series นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ YZF R7 ที่ถูกเปิดตัวกันออกมาก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งรหัสอย่าง YZF R2 ที่หลายต่อหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะจะถือว่าเป็นรถในคลาสใหม่ของตระกูลนี้ เราลองไปวิเคราะห์ดูถึงความเป็นไปได้ของรถรุ่นนี้กันครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าในปัจจุบันนี้ทางค่าย Yamaha เองยังไม่มีเครื่องยนต์ลูกไหนเลยที่อยู่ในพิกัดประมาณ 200 ซีซีโดยตรง ดังนั้นแล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเครื่องยนต์ลูกนี้อาจจะถูกพัฒนาอัปเกรดมาจากเครื่องยนต์ของ R15 ในพิกัด 155 ซีซี 1 สูบ เพิ่มมาให้อยู่ในพิกัดประมาณ 200 ซีซี แทนที่จะเป็นการลดขนาดของเครื่องยนต์อย่าง R3 แบบ 2 สูบลงมานะครับ และก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวกับตำแหน่งทางการตลาดของ Yamaha YZF R2 ที่หากจะมีการเปิดตัวกันออกมาจริงๆในอนาคตหลังจากนี้ มันจะถูกวางไว้ตรงไหนกันแน่ เพราะขนาดของเครื่องยนต์นั้นก็มากกว่า YZF R15 ไปประมาณ 50 ซีซี แต่หากจะมองในแง่ของการขายแล้ว มันก็ค่อนข้างจะไปทับซ้อนกลุ่มเป้าหมายเดียวกันอยู่ดีครับ หรือบางทีแล้ว YZF R2 อาจจะถูกจดชื่อเผื่อไว้นะครับทำตลาดแทนรุ่น YZF R15 ในอนาคตอันยาวไกล ประมาณว่าจะมาทำตลาดแทนเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะมีการเปิดตัว All New Yamaha R15 โฉมใหม่กันไปไม่นานนี้เอง จากการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้นะครับ อาจจะพอสรุปได้ว่าในเร็วๆนี้เราน่าจะยังไม่ได้เห็นการเปิดตัวของ Yamaha YZF R2 แต่อย่างใด แต่อาจจะเป็นยุคถัดไปที่มันอาจจะถูกทำตลาดแทนที่ YZF R15 หรือไม่ก็อีกกรณีนะครับที่ YZF R2 นั้นอาจจะใช้ชื่อรุ่นนี้สำหรับการทำตลาดในบางประเทศเท่านั้น แฟนๆของทางค่าย Yamaha คงต้องมารอลุ้นกันไปยาวๆว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนกันแน่ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส